สวัสดีครับ เชื่อว่าหลายๆ คนคงเคยสงสัยกันนะครับ ถึงข้อแตกต่างระหว่าง HDMI VGA DVI DisplayPort นะครับ แม้สำหรับคนที่ใช้คอมบ่อยๆ หรือว่าเป็นกูรูเกี่ยวกับด้านคอม ด้านเทคนะครับ เชื่อว่าก็ยังสงสัยนะครับ ถึงข้อแตกต่างระหว่าง สี่ อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมาแนะนำถึงข้อแตกต่างของ สี่ อันนี้ แล้วก็ควรใช้อันไหนถึงดีที่สุดนะครับ มาเริ่มกันที่ VGA นะครับ ซึ่งเป็นเคเบิลแบบที่เก่าที่สุดนะครับ มีมานานที่สุด อย่างที่เห็นในรูปนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นมาก่อน ซึ่งหลายๆคนควรจะน่าจะเคยเห็นมาก่อนนะครับ เพราะมันมันมีมานานแล้วนะครับ VGA ใช้ระบบ Analog นะครับ ซึ่งถ้าจะให้อธิบายข้อแตกต่างระหว่าง Analog กับดิจิตอลเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนะครับ แต่ถ้าให้สรุปง่ายๆนะครับดิจิตอลเนี่ยจะมีความเสถียรกว่านะครับ ซึ่งก็คือดีกว่านั่นเองนะครับ สายที่เป็นเคเบิลแบบแบบส่งข้อมูลแบบดิจิตอลเนี่ยนะครับ จะไม่แปรผันตามความยาวของสายหรืออะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรหลีกเลี่ยงการใช้ VGA นะครับ ยกเว้นว่าคุณมีอุปกรณ์เก่าที่ต้องใช้ VGA ในการต่อเท่านั้นนะครับ ถ้านอกนั้นเนี่ยใช้สายอื่นจะดีกว่านะครับ ต่อมาคือ DVI นะครับ DVI เนี่ยมีรูปร่างคล้ายกันมากนะครับกับ VGA แต่ว่าเป็นดิจิตอลนะครับ ซึ่งมีซึ่งซึ่งถือว่าดีกว่ามากนะครับ DVI เนี่ยมีข้อแตกต่างอยู่ สอง อย่างนะครับ ที่ต้องเลือกนะครับเวลาซื้อก็คือ ข้อแตกต่างแรกนะครับ จะมี DVI ชนิด I กับ DVI D นะครับ DVI I เนี่ยเป็น DVI ที่สามารถส่งสัญญาณได้ทั้งแบบ Analog แล้วก็ดิจิตอลนะครับ แต่ DVI D เนี่ยจะส่งได้แค่ดิจิตอลเท่านั้นนะครับ หมายความว่า DVI D เนี่ยไม่สามารถใช้อะแดปเตอร์เปลี่ยนให้เป็นอย่าง VGA ที่เป็นระบบ Analog ได้นะครับ แต่ทั้งคู่เนี่ยสามารถจะใช้อะแดปเตอร์เปลี่ยนเป็น HDMI ได้ เพราะส่งสามารถส่งสัญญาณเป็นดิจิตอลได้นะครับ เป็นต้นนะครับ ซึ่งข้อแตกต่างระหว่าง DVI I กับ DVI D นะครับ ดูได้ที่พอร์ตนะครับ ตัวพอร์ตตรงรูนะครับ ซึ่งจะเห็นได้จากในรูปนะครับ ซึ่ง DVI I เนี่ยจะเป็นทางซ้ายมือ DVI D จะอยู่ทางขวามือนะครับ ส่วนข้อแตกต่างอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ DVI เนี่ยจะมีแบบ DVI แบบ Single Link แล้วก็แบบ Dual Link นะครับ Single Link เนี่ยจะถูกจำกัดโดย Resolution หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย ที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ หกสิบ เฮิรตซ์เนี่ยก็คือมีจำนวนภาพ หกสิบ ภาพใน หนึ่ง วินะครับ เวลาภาพมันรันรัวๆเนี่ยที่เราเห็นมันเป็นเคลื่อนไหวเนี่ยคือมีภาพ หกสิบ ภาพภายใน หนึ่ง วินะครับ นั่นคือข้อจำกัดของ DVI แบบ Single Link นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบ Dual Link นะครับ แบบ Dual Link เนี่ยจะถูกจำกัด resolution อยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณกับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ที่ หกสิบ เฮิรตซ์เช่นเดียวกันครับ ซึ่งข้อแตกต่างระหว่าง Single Link กับ Dual Link เนี่ยดูได้ที่ตัวพอร์ตเช่นกันครับ โดยที่ Dual Link เนี่ยจะเห็นว่ามันมีรูตรงกลางเยอะกว่าอย่างที่เห็นในรูปนะครับ ด้วยข้อแตกต่าง สอง อย่างใหญ่ๆนี้ของ ดี วี ไอ นะครับทำให้ ดี วี ไอ เนี่ยมีทั้งหมด สี่ แบบ ก็คือ ดี วี ไอ ไอ แบบ Single Link ดี วี ไอ ไอ แบบ Dual Link ดี วี ไอ ดี แบบ Single Link แล้วก็ ดี วี ไอ ดี แบบ Dual Link นะครับ ส่วนข้อเสียของ ดี วี ไอ นะครับ คงจะเป็นขนาดที่ใหญ่นะครับ เมื่อเทียบกับ HDMI หรือว่า DisplayPort นะครับ ส่วนข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ ถ้าเป็น ดี วี ไอ แบบเก่านะครับ จะไม่สามารถส่งสัญญาณเสียงได้ Audio ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นใหม่ๆก็ยังได้อยู่ แต่ถ้าถ้าคุณมีสายเคเบิลเก่าเนี่ย มันจะไม่สามารถส่งสัญญาณ Audio ได้นะครับ มาต่อกันที่ HDMI นะครับ HDMI เนี่ยหลักๆมี สอง แบบก็คือ HDMI หนึ่งจุดสี่ กับ HDMI สองจุดศูนย์ นะครับ อันแรกเลย HDMI หนึ่งจุดสี่ นะครับ ข้อดีนะครับ ส่งสัญญาณ Audio ได้ ก็คือเราไม่ต้องมีลำโพงแยกนะครับ ต่อเข้าจอทีวี แล้วก็มีเสียงได้เลย แล้วก็ Internet Data นะครับ ได้ แล้วก็เขาจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า Superior Color Depth นะครับ ซึ่งสำหรับคนใช้ธรรมดาเนี่ย จริงๆ คงไม่เห็นความแตกต่างณจุดนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น professional user ที่แบบใช้ในการทำงานจริงๆ เกี่ยวกับเรื่องสีจริงๆ เนี่ย ก็อาจจะเห็นข้อแตกต่างระหว่าง HDMI กับ ดี วี ไอ นะครับ แต่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยไม่ต่างกันนะครับ เพราะเป็นดิจิตอลเหมือนกัน แล้วก็ HDMI หนึ่งจุดสี่ เนี่ย ข้อดีที่มากกว่า ดี วี ไอ ก็คือสามารถส่งสัญญาณภาพแบบ สี่ เค ได้นะครับ แต่ว่าถูกจำกัดอยู่ที่ สามสิบ เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีและข้อเสียในตัวนะครับ ก็คือมันสามารถส่ง สี่ เค ได้ก็จริง แต่ว่าก็ยังถูกจำกัดแค่ สามสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ไม่สามารถส่งสัญญาณ ยี่สิบเอ็ดคูณเก้า ratio ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะส่ง multiple stream ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกข้อเสียอย่างหนึ่ง แต่ถ้าพูดถึงข้อเสียของ HDMI หนึ่งจุดสี่ นะครับ ก็เป็นข้อเสียที่จริงๆแล้วเนี่ย คนใช้ปกติไม่ได้ใช้ฟีเจอร์เหล่านี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นผู้ใช้ธรรมดาก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ ส่วน HDMI สองจุดศูนย์ เนี่ย ก็มีข้อแตกต่างตรงที่ง่ายๆเลยครับ มันลบข้อเสียที่กล่าวมาทั้งหมดของ HDMI หนึ่งจุดสี่ ไปนะครับ ก็คือส่ง สี่ เค ได้ แต่ว่าไม่ถูกจำกัดที่ สามสิบ เฮิรตซ์แล้ว แล้วก็สามารถส่งสัญญาณแบบภาพแบบ ยี่สิบเอ็ดคูณเก้า ได้นะครับ แล้วก็สามารถ multiple stream ได้ หรือสรุปง่ายๆคือ HDMI สองจุดศูนย์ เนี่ยก็คือ เป็น HDMI หนึ่งจุดสี่ ที่ได้รับการพัฒนามานะครับ ต่อมาคือ DisplayPort นะครับ สำหรับหลายๆคนเนี่ยไม่อาจจะไม่เคยใช้ DisplayPort มาก่อนนะครับ ยกเว้นว่าอาจจะ ใช้ Computer บ่อยซื้อการ์ดจอมาใหม่เนี่ย ซึ่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะมี DisplayPort นะครับ ถ้านอกนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้เห็น DisplayPort นะครับยังน้อยอยู่ แต่ DisplayPort นะครับ เรียกได้ว่าจริงๆ เป็นรูปแบบที่ใหม่ที่สุดแล้วก็ดีที่สุดณเวลานี้นะครับ DisplayPort เนี่ยสามารถแปลงเป็น VGA เป็น DVI เป็น HDMI ได้ทุกแบบเลยนะครับ โดยที่ใช้แค่อะแดปเตอร์ซึ่งราคาไม่กี่บาทนะครับอะแดปเตอร์ที่จะเปลี่ยนเป็นพวกนั้น แล้วก็ DisplayPort ก็มีขนาดที่เล็กด้วยครับ เทียบกับอันอื่น DisplayPort เนี่ยชนิดแรกเนี่ยเขาเรียก DisplayPort หนึ่งจุดสอง ครับ คล้ายๆกับ HDMI สองจุดศูนย์ นะครับ DisplayPort หนึ่งจุดสอง เนี่ยสามารถ multiple stream ได้ ส่งสัญญาณ audio ได้ network ได้ แล้วก็ data signal ก็ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ส่งสัญญาณ สาม ดี ได้ครับ ภาพ สาม ดี ได้ แล้วก็ส่งภาพแบบ ยี่สิบเอ็ดคูณเก้า ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าถือว่ามีครบมากๆแล้วจริงๆนะครับ แต่ว่ามันก็มี DisplayPort อีกชนิดหนึ่งครับ ซึ่งก็คือ DisplayPort หนึ่งจุดสาม ซึ่งมีฟีเจอร์ที่ตอนนี้ อาจจะยังไม่ได้ใช้ครับ อาจจะยังไม่มีใครใช้ ซึ่งก็คือการส่งสัญญาณภาพแบบ แปด เค ที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามี ว่ามันมีจอ แปด เค ขายหรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับ ณ เวลานี้ สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็สามารถส่งสัญญาณแบบ สี่ เค เป็น เป็น ทรี ดี ได้นะครับ นอกนั้นเนี่ยก็ทำได้เหมือนกับ DisplayPort หนึ่งจุดสอง เลยนะครับ มี ส่งสัญญาณ Audio ได้ อะไรพวกนั้นได้ Multiple Stream ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกได้ว่าพิเศษจริงๆสำหรับ DisplayPort หนึ่งจุดสาม นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่เขาเรียกว่า Adaptive Sync นะครับ เป็นการลดขอเอ่อลดอาการแหลกเวลาส่งสัญญาณภาพนะครับ แล้วก็ ลดโอกาสการที่จอเนี่ยจะเป็นเส้นนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะครับ เวลา เปิดวิดีโอบางไฟล์หรือว่าเปิดหรือว่าเล่นเกมบางเกมนะครับ จะเห็นเหมือนเป็นเส้นตัด แบบตัดกลางจอนะครับ ที่ครึ่งจอก็ ฟีเจอร์นี้จะช่วยลดอาการเหล่านั้นได้นะครับ พอดูวิดีโอมาถึงจุดนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ แล้วที่มันมี HDMI mini มี DisplayPort mini มี อะไร mini ทั้งหลายเนี่ยนะครับ มันแตกต่างกันยังไง คำตอบก็คือ ไม่แตกต่างเลยนะครับ HDMI mini นะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกับ HDMI นะครับ แค่มีขนาดที่เล็กลงเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอสรุปนะครับ ถ้าเกิดถามว่าควรจะใช้ เคเบิลแบบไหนถึงจะดีนะครับ ในการส่งสัญญาณเนี่ย ก่อนอื่นเลยก็ต้องถามตัวเองนะครับ ว่าตัวเองใช้งานแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นคนใช้งานทั่วไป ดูหนังฟังเพลงเล่นคอมธรรมดานะครับ เล่นเกมธรรมดาเนี่ย ณ เวลาปัจจุบันนี้นะครับ กลางปี สองพันสิบห้า นะครับ เอ่อ จริงๆใช้ตัวไหนก็ได้ครับ ที่เป็น Digital Signal นะครับ ซึ่งก็คือทุกอันที่ไม่ใช่ VGA นะครับ สามารถส่งสัญญาณได้ดีเหมือนกันหมด ให้เลือกใช้ตามสะดวกตามที่มีอยู่แล้วเลยครับ สาย เคเบิลที่เป็นดิจิตอลเนี่ย ราคาถูกราคาแพงเนี่ย ไม่ได้มีข้อแตกต่างมากนะครับ มีไม่ได้มีข้อแตกต่างที่ผู้ใช้ทั่วไปจะ มองเห็นผลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใช้อันที่เป็นดิจิตอลแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องซื้ออันที่แพงนะครับ ซื้ออันที่มีขนาดที่เหมาะสมที่จะใช้นะครับ ความยาวที่เหมาะสม เพราะว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยความแตกต่างแทบจะไม่มีเลย ยกเว้นว่า คุณจำเป็นจะต้องใช้ภาพแบบ โฟร์ เค หรือว่า ทรี ดี จริงๆเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเลือกใช้กลับไปดูข้อมูลของของเคเบิลต่างๆเนี่ย แล้วก็เลือกใช้ตามแบบที่เหมาะสมนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการใช้ในชีวิตทั่วไปประจำวันนะครับ สามารถใช้อันไหนก็ได้ครับที่เป็นดิจิตอล ถ้ารู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามกด subscribe ข้างล่างนะครับ แล้วจะเอาวิดีโอดีๆมาให้ได้ดูกันอีกครับ